เอก เอกริน สละโสด แต่งงานกับแฟนสาวคนสวย พร้อมจดทะเบียนสมรส เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สื่อพูดถึงเป็นจำนวนไม่น้อย และหลายๆคนก็ได้เห็นหน้าผ่านตาสื่อและรายการต่างๆ สำหรับเอก เอกริน เทรนเนอร์หนุ่มหุ่นล่ำ อดีตสามีของดาราพิธีกรชื่อดัง บุ๋มปนัดดานั่นเอง แต่แน่นอนว่าทั้งสองคนก็จบรักด้วยดี ต่างแยกย้ายไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง และตอนนี้หนุ่มเอกก็กำลัง in love กับความรักครั้งใหม่ จดทะเบียนสมรสกับหวานใจคนสวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่าเอก เอกริน และแฟนสาวได้ประกาศข่าวดีอีกครั้ง โดย ไอ จี ส่วนตัวของฝ่ายสาวได้ออกมาโพสต์ภาพสุดหวาน